Appreview นะครับก็ขอแนะนำพิธีกรประจำช่วงของเรานะครับคุณบอม @mobilebomb นั่นเองครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีครัับ
บ
ครับผม
เริ่มกันเลยครับ
ครับ เริ่มกันเลยสำหรับวันนี้นะครับ App News นะครับ เริ่มไปดูกันที่ Angry Birds ครับ Angry Birds อีกแล้ว
ครับ
ข่าวใหม่อีกแล้วครับ
อ่า
Angry Birds Winter Wonderham ครับ เป็นเวอร์ชั่นของ Angry Birds Season นะครับสำหรับใครที่มี Angry Birds Season แล้วก็สามารถอัปเดตตัวนี้เข้ามาเล่นได้เลย
อืม ครับผม
โอ้เข้ากับเทศกาลเลย
นะครับ เรียกว่าเทศกาลปีใหม่เลยครับคริสต์มาส
ครับ
New Year นะครับ ตัวนี้เนี่ยเรียกจะบอกว่าเพลงเพราะมาก เพลงเป็นลักษณะเรียกว่าปีใหม่เลยทีเดียวเฉลิมฉลองนะ
ครับ
ผมว่ามันดูเงียบเหงาไงไม่รู้นะ
เป็นสไตล์เพลงคริสต์มาสนะครับ
เคลิ้มเคลิ้มมากเลยครับเคลิ้มมากเลยนะครับนะ
ก็เป็นสไตล์แบบว่า หิมะหิมะนิดนึงนะครับมีบรรยากาศซานต้าหน่อยนะครับ
ใช่ใช่แล้วเพราะ ใช่ครับ เพราะว่าปีใหม่นะครับนะลองเล่นกันดู ผมยังเล่น Star Wars ไม่จบเลยครับ ตัวใหม่มาอีกแล้วครับ
ภาคใหม่ออกมาอีกแล้ว ครับผม
นะ
ชโยผมเล่นกลับหลังแล้วผมได้3ดาว
ยังครับเหลืออีก2 ตัวครับไกลๆนั้นนะครับ
อ๋อเหรอเออไม่ใช่ ผมกลับผิด
<laughs> โอเค
ว่าแย่จัง
ก็ลองไปโหลดกันดูนะครับ อัปเดตกันดูสำหรับใครหลาย ๆ คนที่คงจะมีแล้วนะครับสำหรับ
ครับผม Angry Birds Season
แฟน Angry Birds นะครับไปโหลดกันเลย
ครับ
ข่าวต่อมาครับ Facebook ครับ
อ่า
Facebook ได้อัปเดตนะครับฟีเจอร์ของเรียกว่า Photo Sync ครับ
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 นะฮะฟีเจอร์นี้เนี่ยเรียกว่าเราสามารถที่จะทำให้รูปที่อยู่บนมือถือหรือว่าแท็บเล็ตของเราเนี่ยนะครับขึ้นไปอยู่บน Facebook อัตโนมัติ ทุกคนจะตกใจ
อืม
เฮ้ย
ทำได้ด้วยเหรอ
มันจะมีรูปที่
หยิบให้ดูนิดนึง
บางทีเราถ่ายไว้เฉยๆไม่ได้ต้องการจะแชร์กับใคร
ใช่
ใช่
ครับ
นะครับนี่คือเวลาเราถ่ายเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย
ครับผม
มันจะขึ้นไปอยู่บน Facebook อัตโนมัตินะครับ
ใช่แล้วทุกคนตกใจ เอ้ย แล้วเดี๋ยวทุกคนเห็นจะทำไงดี
น่ากลัวมากเป็นฟีเจอร์ที่น่ากลัวจริงๆ
ต้องบอกก่อนว่าฟีเจอร์ Sync เนี่ยขึ้นไปอยู่เฉพาะเรียกว่า private album ครับ หรืออัลบั้มส่วนตัว ซึ่งจะไม่มีใครสามารถเห็นได้นะครับ คุณ sync ขึ้นไปอัตโนมัติ แต่ว่าคุณสามารถไปเลือกได้ทีหลังว่าจะเอาอะไรมาโพสต์บนไทม์ไลน์
ใช
อืมค่รับ
นะครับ ตัวนี้ก็สามารถไปเรียกว่าไปเปิดฟีเจอร์นี้ได้นะครับใน Facebook App นะครับ ทั้งบน Android แล้วก็บน iOS
ให้ดูนิดนึงหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับ
ครับประโยชน์ของมันคืออะไรคุณบอม
จะมี ประโยชน์ของมันคืออย่างหนึ่งนะครับ อาจจะสมมติว่าคุณอู๋ออกไปข้างนอกถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนะครับ
ครับ
มัน sync ขึ้นมาอัตโนมัติเนี่ยเรียกว่าเป็นการ backup อัตโนมัติอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสมมติว่ามือถือคุณอู๋หาย
อืมครับ
หรือว่ารูปถูกโดนลบ หรืออะไรก็แล้วแต่อุบัติเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ
ใช่
มันก็สามารถ backup เอาไว้อยู่บน Facebook ได้โดยที่ไม่มีใครเห็นด้วยนะครับ
อ๋อครับ อืม
คือข้างล่างเนี่ยฮะจะมีจริงๆจะมี Photo of you Photo Album ครับแล้วมีอันที่หลังมาคือ
ครับ
Sync นะครับ
sync ครับว่า
ใช่ซึ่งอันนี้เนี่ยผมตั้งไว้ก็คือว่ามันจะไม่ sync จนกว่าผมจะใช้ Wi-Fi
ครับ
ครับ
เพราะว่าแก้ปัญหาเรื่องใช้ Data ด้วยเดี๋ยว Data หมด
ใช่ครับ
อ๋อครับ
นะฮะ
ก็สำหรับใครที่มี Data Limit นะครับก็ไปปรับตรงนี้ด้วยแบบคุณแก่
ครับ ใช่
นะครับ
นะครับ
ไปลองใช้กันดูนะครับ
เราจะกันได้นะครับ
นะ
ใช้ในเฉพาะที่เป็นส่วนของตัวโทรศัพท์มือถือนะครับตัวแท็บเล็
ครับใช่ครับ
ครับ
ตเนี่ยเขาให้ลองยังไม่ได้
ยังไม่ขึ้นครับใช่ยังไม่ขึ้นนะครับนะอ่ะต่อไปครับเป็นเรื่องของ
ยังไม่ขึ้นนะครับ
Line ครับ Line Notification ตอนนี้ทุกคนบ่นกันเข้ามาเยอะมากเลยใช่ไหมครับคุณแก่
ครับ มาถามครับ
ครับเรียกว่า Line Pop Line เกมต่างๆเนี่ยนะครับมันป๊อปขึ้นมาเอ๊ะเพื่อนส่ง message สำคัญมาหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่ครับชวนเล่นเกมถูกต้องครับ
ชวนเล่นเกม
ผมให้ดูนิดหนึ่งฮะ
เบื่อกันมากเลยนะครับสำหรับตัวฟีเจอร์นี้
ผมให้ดูของผมเลยก็ได้ครับนะฮะ
<laughs> ครับ
นะครับ
ของผมเตือนว่ามี55 message ผมบอกฮะ 55 message เยอะขนาดนั้นเปิดนะครับ
โอ้โห ฮอตมากเลยครับ
Line Pop Line Pop
ทุก คนชวนเล่นเกมหมดเลยนะครับ
ทุกคนชวนเล่นเกม Line Pop หมดนะครับซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ปิด notification เนี่ยมันดังจนหงุดหงิดเลยนะ
ตลอดเวลานะครับนะ
มันดังจนหงุดหงิดนะครับเพราะฉะนั้นคือวิธีแก้นะครับให้คุณทำตามนี้นะครับ
ครับ อ่ะเดี๋ยวคุณแก่สอนเลยนะครับ
เริ่มต้นก่อนนะครับ
ครับ
คือคุณไปคลิกอันล่างนะฮะ
หยิบขึ้นมาทำตามเลยนะครับ
นะครับ เสร็จนะครับจะมี
ครับ
setting ข้างบน นะครับ setting
setting
แล้วก็มี notification นะครับ
ครับ
ครับตรงตัวเลยนะครับ
ใช่ครับแล้วทีนี้เนี่ยมันจะมีข้างล่างก็คือ advanced service additional service
additional ครับผม
นะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับคุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะปิดการเด้งเตือนอะไรบ้างข้างล่างนะครับมี
ครับ
Cartoon War นะครับมี Line Home Line Battle Line Pop ผมปิดหมดเลยฮะ
ครับ เวลาของ Line Battle สนุกมากเลยนะ
แต่สนุกมาก <laughs> แล้วบอกว่าสนุกมากแต่ว่าเราหงุดหงิดเวลามันเด้งมานะครับก็คือเป็นการที่ต่อไปนี้เนี่ยถ้าเกิดมีคนเด้งเตือนเนี่ยมันก็คือจะไม่ส่งเสียงตึ้งตึ้งอะไรมาให้เรา
ครับผม ครับ
ครับ
นะครับแค่จะบอกใน message ว่ามีคนเข้าส่งมาเฉยๆ
ครับ
คือ
ถ้าเกิดคุณไม่เข้าไปดูก็ไม่หงุดหงิด
หมายความว่าใน message เนี่ยก็จะยังส่งมาปกติแต่จะไม่มีเสียงเท่านั้นเอง
ใช่
ครับ
คือจะไม่มีเสียงขึ้นมาให้รำคาญ
ไม่มีการเด้งสั่นแบบว่าสั่นคือกับว่าแบบว่า
ครับ
บางทีวันแรกๆที่ผมเล่นนะโอ้ยมาอีกแล้วนึกว่าแบบเรานึกว่าแบบที่ทำงานตามตัวด่วนเฮ้ยอะไรก็แบบ
ครับตกใจมาก
Line Pop
<laughs> ครับ
นะครับก็ไปลองทำกันดูนะครับไม่ยากนะครับ
นะฮะ นะครับ
สำหรับช่วงต่อไปเลยครับแอปแบบนี้ก็มีด้วยครับวันนี้เรานำเสนอครับเป็นเรื่องของเกรียนครับ
เกรียนครับ
เปลี่ยนครับ
ครับเกรียนทุกคนจะต้องมีไว้ครับแอปนี้เป็นแอปคู่มือเกรียนเลยทีเดียวนะครับ
แนะนำครับ
คู่มือเกรียน
คู่มือเปลี่ยนนะฮะ
ครับ
เรียกว่า meme design ครับ นะครับ มี
meme design คืออะไรครับ
มต้องเรียกว่าในของฝรั่งเขาเล่นกันนะครับเป็นตัวมีมที่เป็นตัวหน้าตาประหลาดๆ
ครับ
เป็นโค้ดนะ
แปลกๆกันนะครับตัวนี้
ครับ
ฮะให้ดูนิดหนึ่งนะครับ
นะ meme design ตัวนี้คุณสามารถสร้างนะมีมขึ้นมาได้นะครับที่เขาเล่นกันบางคนอาจจะดูเรื่องเว็บนายกากนะครับนะ
ให้ดูให้ดูนี่เจ้าตัวนี้นะครับ
นายกากนี่ลักษณะนี้ มีมเลยมีมเนี่ยตัวเกรียนตัวจริงนะครับ
ครับ
นะครับ
สามารถใส่คำพูดอะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมัน นะ
โอ้ครับ
ตอนนี้เลย ว่ากันไปโอ้อะไรกันเนี่ยแล้วก็
นะครับ ก็นะครับแล้วก็พิมพ์ลงไป
สามารถสร้างมันออกมาได้นะครับโพสต์ลง Facebook หรือว่าจะเว็บไซต์อะไรก็แล้วแต่นะครับตัวนี้เยี่ยมมากเลยราคา1เหรียญนะครับ
ครับ
ก็ใช้ได้ทั้ง
นะ
iPad แล้วก็ตัว
ก็มาช่วยส่งเสริมให้ความเกรียนเรามันออกมาในโลกได้ง่ายขึ้น
พิมพ์ภาษาไทยได้ด้วย
อันนี้เรียกว่าฮิตมากนะครับคือบางคนเนี่ยต้องการที่จะสื่ออารมณ์แบบใช้ตัวละครต่างๆเหล่านี้
ฮิตมาก ใช่ครับ
มี
สื่ออารมณ์ออกมานะครับ
ใช่
หลายตัวด้วยนะต้องบอกนิดนึงนะครับ
โอ้โหเยอะมาก
ตัวนี้ก็น่ารักมากครับ
สำหรับใครที่ชอบนะไป search แอปเพิ่มได้เติมได้อีกผมแนะนำ search คำว่า
ครับ
Rage Comic ครับ RAGE ครับ
ครับ
Rage
นะครับ
หรือซึ่งเรียกว่า Rage เนี่ยก็เป็นลักษณะการ์ตูนเกรียนเหมือนกันเลยนะครับคุณหนูนะลอง
ครับ
ก็
ไปดูกันได้นี่จะมีมีมหลายประเภทเลยทีเดียว
โอ้โห
ใช่นะครับ
มีหลายตัวมาก
อันนี้จะเรียกว่าเป็นลักษณะของฝรั่งนิดนึงนะครับมีมอาจจะล้อเลียนสังคมทางต่างประเทศเขานะครับก็เราลองเลือกมาใช้ได้
ๆครับ ฮะ
ให้ตรงนี้มันติดเลท
นะครับ
ครับ
ข้าม
นะอ่ะ สำหรับ
อันนี้ไอโด
แอป V-Light ครับแอป V-Light ต่อไปเลยนะ วันนี้เราเร็วหน่อยนิดนึง
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้เสียตังค์ไหม
เมื่อสักครู่เสียตังค์ครับ1เหรียญครับ1 เหรียญนะไม่แพงไม่แพงเล่นดู
โอ้หนึ่งเหรียญนะครับ เพื่อความฮาเพื่อความเกรียน
แต่ว่า
เพื่อความฮา
ใช้ได้ทั้งตัวiPhone
โอเค
และ iPad นะครับ
ใช่ครับถูกต้องครับนะ
ครับผม คุ้มนะครับคุ้ม
คุ้มครับไปลองดูแอปต่อไปครับ ชื่อว่า Motion X Sleep ครับแอป Motion X Sleep เนี่ยจะช่วยให้คุณนอนหลับสบายขึ้นครับนะ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยสามารถวัดชีพจรของคุณได้จากกล้องข้างหลังนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยวัดชีพจรแล้วเนี่ยก็คุณสามารถใช้เวลาคุณนอนครับ วางไว้บนเตียงนะมันจะ detect แล้วก็เรียกว่าสามารถทราบได้ว่าคุณนอนอยู่ในช่วงเวลาไหน หมายความว่าเป็น
ครับ
light sleep deep sleep
อ่า
อะไรก็แล้วแต่นะครับ
หลับลึกหรือเปล่านอนหลับดีไหมอะไร
ใช่ครับ
อะไรลักษณะนั้นจะมีกราฟมาบอกให้ว่าหลับดีแค่ไหนนะครับ
อย่างนี้ครับ
แล้วฟีเจอร์เด็ดเลยคือตัวแอปพลิเคชันนี้สามารถปลุกได้ครับ ถ้าคุณอู๋ตั้งเอาไว้แล้ววางไว้บนเตียงนะครับ มันสามารถปลุกคุณอู๋ในเวลาที่เหมาะสม ที่คุณอู๋จะสามารถตื่นแล้วจะรู้สึกสดชื่น
อืมครับ
นะครับไม่รู้สึกงัวเงียนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ดีมากเลยก็อันนี้ตั้งเวลาได้นะว่าเราจะให้มันปลุกประมาณไหนแอปพลิเคชันจะหาเลือกเวลาช่วงที่คุณนอนหลับในช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรเดียผมไม่แน่ใจนะโดยทางเทคนิคอะแต่ว่าคุณเป็นช่วงที่เลือกว่าตื่นตอนนี้สดใสแน่
ครับ เต็มอิ่มหลับเต็มอิ่มอะไรประมาณ
ครับ
ๆนะครับนะ
นี้ครับ
นะจริงๆ
ไปลองเล่นกันดู
จริงๆนอกจากนี้นะครับแอปเนี่ยมันฉลาดมากที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้เนี่ยนะฮะแล้วคุณวางโทรศัพท์มือถือใน iPhone เนี่ยวางไว้ข้างเตียงนะครับมันจะ
ครับ
detect ว่าคืนหนึ่งเนี่ยที่คุณบอกว่าคุณนอน8ชั่วโมงเนี่ยคุณนอนจริงๆกี่ชั่วโมง
ครับ
คือมันจะมีเขาเรียกว่าการนอนแบบว่านอนแบบหลับลึก
ครับ
ครับ
กับหลับแบบหลับหลับตื่น
หลับแล้วก็จะแบบเราอาจจะดิ้นไปดิ้นมาอะไรอย่างนี้
ครับ
ซึ่ง
จะสามารถรู้ได้
หลายคนเนี่ยที่บอกว่าบางทีตอนเช้าตื่นมาแล้วแบบว่างัวเงียแบบเอ้ยทำไมเหมือนฉันไม่ได้นอนเพราะว่าไม่ได้นอนหลับลึกๆจริงๆ
ครับ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคือแอปเนี่ยจะ detect ผมก็งงว่าเขา detect ยังไงนะ
คือจริงๆถ้าเกิดสมมติว่าวางอยู่บนเตียงเนี่ยคือถ้าเกิดหลักการทำงานของมันเนี่ยนะครับการขยับเนี่ยคือตัวเครื่องเนี่ยเซ็นเซอร์ที่อยู่ในเครื่องโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะรับรู้การขยับตัวของเรา
นะ ครับ การขยับ ครับ
เขาก็จะรู้แล้วว่าเราหลับไม่ดี
ใช่ครับ
ครับ
เอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้มาวิเคราะห์
นะฮะพลิกตัวบ่อยๆ
ตรงนี้ก็ลองไปโหลดกันดูนะครับช่วงนี้ลดราคาครึ่งเรียกว่า
นะครับ
50% เลยทีเดียวนะครับเหลือ 5 เหรียญก็เรียกว่าแพงนิดนึงแต่ช่วงนี้ก็ลดราคาอยู่นะครับไปโหลดกันได้แล้วก็แนะนำนิดนึงครับระหว่างใช้โปรแกรมนะครับแนะนำว่าให้เสียบชาร์จไว้ด้วยครับ
ครับ ครับ
ไม่งั้นแบตหมดครับ
ไม่งั้นแบตหมดนะครับ
เพราะว่าเซ็นเซอร์จะถูกจับตลอดเวลา
ใช่ถูกต้องครับตลอดคืนเลยทีเดียวก็เสียบชาร์จเอาไว้ตอนกลางคืนนะครับก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะต่อไปเลยมาดูแอปต่อไปนะครับชื่อว่า
นะครับ
Math Quiz Up ครับตัวนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นการประลองครับความสามารถในการคิดเลขครับใครคิดว่าคิดเลขเร็วคิดเลขไวนะครับไปประลองได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยเรียกว่าสู้กับคนทั่วโลกเลยทีเดียวเรียกว่า real time นะ
โอ้ครับ
หาคนสู้ได้ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับแอปพลิเคชันนี้เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ interface สวยงามมากนะครับแล้ว
แป๊บนึงนะครับ
อืม
คุณสามารถแข่งขันได้กับคนทั่วโลกนะครับแล้วก็จะ
อ่า
อ่ะ
มีก็เรียกว่าตารางด้วยตารางเรียกว่าตารางแชมป์โลกเลยทีเดียวนะครับว่าคุณอยู่ระดับไหนนะ
โอ้ครับ มันคือการบวกลบคูณหารนี่แหละ
แป๊บนึงนี่ ผม
ถูกต้องครับ
นะครับ
เจอท้ามาแล้วนะ
ถูกต้อง ถูก
อ่ะเดี๋ยว
ครับ
ต้องนะครับ
ลองดู
ผมเจอท้า
นี่
ครับว่าเป็นยังไง
นะครับ
เล่นกับคนประเทศอะไรไม่ทราบนะครับชื่ออโนนีฟีนะครับ
9บวก 0 0กด
นะครับ
อ่า
<laughs> ก็วัดกันดูครับว่าใครจะเก่งกว่ากันนะครับ
โอ้โห ว่าใครเร็วกว่ากันประมาณนั้น
คิดเลขเร็วถูกต้องครับผม
นะครับอ้าว
นะครับอันนี้
นะ
18ลบ93ครับได้ติดลบเท่าไหร่ครับคุณแก
ลบอะไรอ่ะ
<laughs> แป๊กครับแป๊กครับ 75 ครับ 75ครับ
แย่แล้วครับแย่แล้ว
กดผิดนะครับเขาดำไปแล้วนะฮะอะไรประมาณเนี้
แย่แล้วนะครับไม่ได้นะครับ
ครับผม
ยนะฮะ
นะ
อันนี้เขาได้ไปแล้วครับ2แต้มอะไรอย่างนี้
นะครับผมขอปิดนิดหนึ่งนะครับ surrender ยอมแพ้
ไปลองดูแอปพลิเคชันนี้ฟรีครับฟรีแนะนำว่าให้ไปลองเล่นกันดูนะไม่เก่งเล่นไม่เป็นไร
ครับ
เล่นอันนี้เยอะๆอาจจะเก่งก็ได้นะครับ
โอ้ครับเลือกเชื่อว่าคนไทยเนี่ยไม่น้อยหน้าใคร
นี่ให้ดู
ถูกต้องผมเห็นด้วยนะ
มี ranking นะครับ
นี่มี ranking นี่คือเพื่อนผม
โอ้โหมีธงไทยด้วย
ธงไทยถูกต้องครับ
นะครับทีนี้ดู
ไม่ธรรมดา
ตัวแทนประเทศเลยที
ประเทศ
นี่คือประเทศไทยนะครับมีตอนนี้มีคนแข่งอยู่นะครับก็มี
เดียว ครับระดับประเทศนะครับ
ครับ
คนเล่นอยู่ประมาณ14คนเท่านี้
ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ยังไม่เยอะ
คุณผู้ชม DigiLife เข้าไปแข่งนิดนึง
เข้าไป
ไปเล่นกันหน่อย
นะครับแล้วก็ world นะครับนี่คือระดับ
global นะครับก็มี ranking
ครับมีประเทศอะไรครับตอนนี้ประเทศอะไรน่าจะเป็น
ผม
ผู้นำ
เดาๆนะฮะเอ้ย
จีนหรือเปล่าครับไม่ใช่อ่ะต้องดูอันดับหนึ่งฝรั่งเศส
ไม่ใช่ ฝรั่งเศสนะครับนะฮะ
โอ้นิโคลั
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นคือชนะมา157ครั้งแล้วอย่ายอมแพ้ครับเราไปลุยของเขานะครับ
ส เราต้องไปสู้เขาหน่อยนะ
ครับผม
นะฮะ
อ่ะคนไทยช่วยเข้าไปสู้อ่ะ
ไปลองนะครับ
แอปพลิเคชันต่อไปครับชื่อว่า KitCam ครับสำหรับใครที่อยากมีแอปพลิเคชันกล้องติดมือถือนะครับที่เป็นเรียกว่าครบถ้วนกระบวนความในทีเดียวมีหมดเลยนะตั้งแต่ถ่ายรูปนะครับ set manual ต่างๆนะครับโฟกัส manual วัดแสงนะครับ รวมไปถึงการ set white balance นะครับตัวนี้เนี่ยใส่
อ่ะขอพูดนิดหนึ่ง
live filter ได้ด้วยนะครับฟีเจอร์เยอะมากเลยยังมี
ครับ
multiple exposure นะครับหรือว่าการถ่ายรูป
ซ้อนๆหลายๆช็อต
ซ้อนๆกันหลายๆนะครับ
คือมันถ่ายรัวมามันถ่ายอย่างนี้ฮะ
ถ่ายรัวก็ได้ครับแล้วยังมีเรียกว่า time lapse ด้วย
ครับ
นะครับ
อ๋อ time lapse ได้ด้วย
ใช่ทุกอย่าง built in หมดเลยแอปพลิเคชันเดียวครับ2เหรียญ
โอ้ก็คือไม่ต้องไปใช้แอปกล้องหลายๆตัวอีกต่อไป
KitCam ใช่ครับตรงนี้ถ่ายวิดีโอได้ด้วย
ตัวเดียวจบ
ครับผม
ถ่ายวิดีโอได้ด้วยเช่นกันนะครับแอปเดียวจบจริงๆนะครับลองดูนะ
60 บาท
แล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ได้หมดนะครับตั้งแต่ที่เกิดคุณเคยว่าแบบเช่นแบบว่าใส่ฟิล์มแบบไหนใส่เลนส์แบบไหนใส่แบบไหน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
เอาได้หมดนะครับนอกจากนี้เนี่ยแชร์ตรงไปอินสตาแกรมได้เลย
ฟิลเตอร์
นะครับ
เรียกว่าฟิลเตอร์มหาศาลเลยครับ
คือ
โอ้
เยอะแยะเลย
ถ้าแนะนำไม่ใช้เวลาประมาณสัก10 นาทีอะแต่ผมว่าเรามีเวลาประมาณ 1 นาทีก็เลยแบบ
ใช่ครับนะ ลองไปเล่นกันดู
แนะนำ
ฟีเจอร์
นะครับ
ว่า
แน่นฟีเจอร์แน่น
ซื้อคุ้มผมพูดเลยซื้อแล้วคุ้ม
สดๆจริงๆฮะสดๆจริงๆ
คิดแคมนะครับ
คิดแคม
แอปพลิเคชันต่อไปครับชื่อว่า Figure ครับ Figure เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันสร้างเสียงเพลงสร้างดนตรีนะครับสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในการสร้างดนตรีเลยลองแอปพลิเคชันนี้ครับ1เหรียญเท่านั้นนะครับได้ทั้ง
อ่ะ
iPad iPhone นะครับตัวนี้นี่
แล้วเราจะสร้างได้เพราะไหมครับ
อันนี้เขาบอกว่าทำให้เล่นง่ายครับเรียกว่าจะเพราะได้ระดับหนึ่งครับ
ไม่รู้
เพราะในระดับหนึ่ง
<laughs> นะก็ลองดูใคร
ให้กำลังใจ
มีดนตรีในหัวใจแต่เล่นเครื่องดนตรีไม่เป็นไปลองแอปพลิเคชันนี้ดู
อยากลองนี่แล้วก็บอกว่านี่ track นี้เรา mix เองนะอะไรอย่างนี้
ครับ เขามี beat ไว้ให้ก่อนแล้วนะครับ
ครับ
1เหรียญเท่านั้นครับคุณอู๋ไปลองเล่นสนุกสนุก1เหรียญนะ30 บาทขำๆเลยถูกกว่ากาแฟอีกครับ
โอ้ โอ้ดูเล่นง่ายนะครับแล้วก็ออกมาเป็น
เนี่ยดูเล่นง่ายมากครับเพราะคุณแก่ก็ไม่เป็นนะครับผมดูแล้วเนี่ยแต่เพลงมันใช้ได้นะ
จังหวะ ครับ ครับ ดูแล้วไม่เป็น
คุณไม่ต้องพูดออกอากาศแล้วผมไม่เป็น
<laughs> ผมก็เล่นไม่เป็นคุณอู๋
นะครับ
แต่ออกมาใช้ได้เลยออกมาดูสนุก
ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้
เสร็จปุ๊บนะคุณก็แบบว่าแชร์ได้เลยนะครับไปแชร์
นะครับ
นะ
แชร์ต่อให้เพื่อนๆฟัง Facebook ก็ได้อะไรอย่างนี้ได้นะครับเก๋นะครับสนุกทีเดียว
ครับ นะครับเพื่อนๆก็ต้องทนฟังกันไปนะ
ถูกด้วย
ฟังกันไปนะครับมีอะไรมาให้ฟังก็ไม่รู้
ครับตอนนี้
ครับ
นะ
แอปพลิเคชันสุดท้ายครับ ชื่อ Fantastical ครับแอปพลิเคชันตัวนี้หลายๆ คนอาจจะเบื่อกับ Calendar หรือว่าตัวตารางนัดหมายนะครับบนแอปที่อยู่บนของiPhone
ครับ
นะครับ Apple เองให้มาไม่ได้เรื่องเลยฟีเจอร์ก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ
ครับ
ชื่อว่า Fantastical ครับแก้ไขปัญหาตัวนั้นทั้งหมดเดี๋ยวดูกันแอปเลย สวยงามมาก ตัวนี้นะครับเวลาคุณใส่เรียกว่านัดหมายเนี่ยใส่ไปเลย
ครับ
นัด เรียกว่าสมมุติว่าผมนัดเจอคุณอู๋4โมงเย็นที่นี่นะครับแต่ต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับมันจะรวบรวมทั้งหมดอ่านทั้งหมดแล้ว
ครับ ครับ
detect ทั้งหมดเนี่ยไปใส่เป็นตัวนัดหมายให้เลย
อืม
เขาเรียกว่า
อืม
natural language processing ครับตัวนี้อัตโนมัติเลยนะครับ
ครับ NLP
ตัวนี้นะครับ เยี่ยมมากทีเดียว พูดได้ด้วย พูดเป็นภาษาอังกฤษให้มันทำได้ด้วยนะครับแอปพลิเคชันมัน
อ๋อเหมือนกับเราสั่งผ่าน Siri อะไรอย่างนี้
อะไรอย่างนั้นเลยนะ
ใช้ edit ได้หมดนะครับ
อะไรลักษณะนี้นะครับ
ครับผม
นะครับ
เยี่ยมเลยไปลองกันดูนะครับแอปพลิเคชันตัวนี้
interface ดีนะที่ผมชอบคือว่า interface คือแบบว่าสามารถที่ใช้มองอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดว่าไม่พอใจนะครับกดลากขึ้นมากลายเป็นแผนที่
หน้าตาดีทีเดียวนะครับ
นี่
นะครับปึ๊บ
ครบหมดเลย
โอ้โหดูน่าใช้
นะครับ
ดูน่าใช้นะครับแล้วก็
sync ได้ทั้ง iCloud Calendar นะครับ
ใช่
Google Calendar ได้ทั้งหมดเลย
คือหมายความว่าตารางนัดหมายที่เรามีอยู่แล้ว
คือต้อง
ครับผม
เนี่ย sync มาปุ๊บ
ดึงมาใช้ได้ต่อได้เลย
มาเลยโอ้ครับ
ต้องบอกนิดนึงว่า
ครับคุณโอ
Fantastical เนี่ยนะครับเป็นแอปที่เรียกว่าดังมากเวอร์ชัน Mac OS ก็คือว่า
ครับ
ครับ
คนใช้แทนตัว Calendar เลยก็ว่าได้
ครับ
นะครับอันนี้
อืมครับ
ก็ไปลองโหลดกันดูช่วงนี้เขาลดราคานะครับ
มาเล่นแทน
50%เปิดตัวนะครับ
ครับ
เหลือ 2 เหรียญครับตอนนี้
น่าใช้เท่าที่ลองใช้ดูเป็นไง
น่าใช้
น่าใช้
ครับ
โอเคเลยครับผมใช้แทนตัว Calendar ของผมไปแล้วฮะ
โอ้
work นะ
นะครับ
ครับผม Fantastical นะครับนี่คือ Appreview นะครับแล้วก็นี่คือ
ลองดูไปลองกันดู ครับผม
DigiLife ของสัปดาห์นี้นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามนะครับพวกเราได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง Twitter @digilifetv ครับ
ไปกดไลค์กันที่ facebook.com/digilifetv ครับ
ดูรายการย้อนหลังหรือคลิปอื่นๆที่เราทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับที่ youtube.com/digilifetv ครับ
ครับผมและเวลาของ DigiLife วันนี้นะครับก็หมดลงแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายวันอาทิตย์นะครับ 4 ทุ่ม 15 ทาง Nation Channel สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ